เอาละเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนี่ย
อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ สุดยอดเลย สีสันน่ากินมากเลย
เอาขวดจังนั้นป่ะพ่อ ให้มันได้ตุ้ยเออ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ปลาถ้วยใหญ่กระดอก
อ่าพอพอไปจัดพระเขามาผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมตอนนี้ยังประมาณเวลาประมาณตีห้ากว่าๆครับผมพ่อพุ่มพูนี่แหละครับผม
อ่ะไป
คนกำลังออก หาอยู่หากินครับผม นกกำลังออกคือกัน อืม เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยครับผมกำลังมาตั้งร้านครับผม ดังฟืนดังไฟเยอะครับผม คุณแม่น้องกะ กำลังเตรียมงานเตรียมการอยู่ครับ
สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้ตั้งร้านแล้วแตะเช้า
ครับผม ลูกค้ากับบ่ได้นั่งนะครับผมคือเก่าหรอครับผม
จ้า มันมีเวลาแล้วแตะเช้ายายน้องสิจุกันนะมื้อนี้เบิ่งแน่เนื้อ
อืม นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
งามครับครับผม
จ้า เตรียมของเรียบร้อยแล้วจุจะข้าวกันสุกลูกค้าบ่ทันได้ออกมาจ้า เพียก็ต้มแล้วไหมๆเนี่ย เออ
อือฮึ โอ้อัน อันนี้ ปลาของแท้
อาหารพิเศษอาหารพิเศษ
เขียวยงๆเลย
เสียวยงยงเลย
ขัวดีด้วยเนี่ย
สองครกมานี่ ต้มใส่ต้มใส่เพียโอ้ย
จ้า
เพียเข้มข้นคัก <laughs> พุ่นน่ะ เห็นปะ อือหือ
เออของแท้ครับผมของแท้เขียวยงๆ
ของแท้เขียวยงยง เอาคือมือนแท้ อืม
เนื้อก็งามๆเหมือนเนี้ยเนื้อ เหนียวเลยเนี่ยเลย
อันนี้ จ้ะ อ่ะ
เนื้อแข็งโจโก
อืม โอ้ย อันนี้เนื้อเนื้อสะโพกเด้ งัวแดงหน่อยสะโพกเนื้อมันงามงาม
เนื้อมันงามเนื้อมัน
งัวกระป๋อ
เนื้อ เนื้อมันแน่น
ตลาดปิดมื้อนี้เขาจะมาส่งเขียงโดยส่งอยู่ร้านโดยตรงเลยมื้อนี้ อืม ตับก่อนแม่
โอ้ตับกับตับ
<laughs>
แขนเจ้ากอแล้วครับผม
ตับก็สุดยอด
อืม ตับก็ล่างเรียบร้อยแล้วครับผม
สามสิบกีบจ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้วล้างเกลือน้ำ ซาวใส่เกลือตั้งสี่ห้ารอบจ้ะ
มามามา
อ่ะไปกินห้องห้องท้องก่อน
สีสันครับผม อ่าเห็ดเจ้าเพียครับผม
นี่โอ้มื้อนี้สิจุพกดีพร้อมเด้อจ้ามื้อนี้
โอ้ โอ้ปลานั่นน่ะ
เออ
ปลาน้ำเขียวยนๆเลย
พกดีสองพกล่องมึงเสร็จแล้วค่ะ
เพียฮ้อนๆเนาะ
คุณ อ่าไป
อ่ะ อะไรโอ้ยเพียคนคักครับผม
<laughs> เฮียบ่ได้เติมน้ำจักหน่อยเลยจ้ะ
นัวๆเลยมือนี่นัวๆเลย
อ่ะ นัวนัวกินเองดอกมื้อนี้ อย่าเต็มจักหน่อย <laughs> ตื่นจะเสาหลายนอนบ่หลับยายน้องตื่นเต้น
เอาขัวมา
โอ
อืมโอ้้ เอาออกรสจัดๆมันค่อยแซ่บ คือว่าเนื้อเฮาเนี่ยมันนี่อยู่แล้ว ให้มันจุลงไปมันนัวๆแซ่บๆไปเลย
อืม ปลากันโอ้ยคือแซ่บตักแซ่บแน่แต่เพียมื้อนี้
สำคัญคือเพียต้องต้มนะครับเด้อ
ต้มน้ำเขียวยงยง
ต้มใส่ขวดดีแห้งคักโอ้โห
พกดีสองพกราคามื้อนี้ยายน้องสิจัดหนักอยู่
เอาละเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนี่ย
อ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ สุดยอดเลย สีสันน่ากินมากเลย
เอาขวดจังนั้นป่ะพ่อ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ให้มันได้ตุ้ยเออ ปลาถ้วยใหญ่ก็ดอก
อ่าพอพอมาจัดพระเขามา
อ่ะไป สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้มาแปลกเลยมื้อนี้ จัดหนักแต่เช้าก่อนเห็นเนื้อมันงามยายน้องจัดร้านแล้วตาเช้าๆพุ่น จักหน่อยจักหน่อยตับก็งาม เนื้อก็งามเบิ่งแน่เนื้อ แดงแจ่ไว้ถูกใจนะหล่อนอยู่จ้ะตับก็งามพุ่นน่ะเห็นปะ เช้าๆจุเดือกจ้ะมื้อนี้ จุหยัง เบิ่งแน่ พกดี ยายน้องได้ดีมาสองพกมื้อนี้เลยจัดการต้มใส่เพียให้มันขมๆอำลำให้ลูกค้าติดใจจ้ะมาเด้อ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  จุน้ำกันจ้ะ มานายฮ้อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพักเตรียมอย่าง
ให้เราเตรียมรถยายน้องสิกินก่อนเพราะว่าขั้นเจ็ดโมงลูกค้าได้เวลาเป๊ะ <laughs> ยายน้องสิฝากกินก่อนมาได้จ้ะเด้อ เออ เอาซะเถอะมานี่ <laughs> บ่ได้จูหลายมือเลยเด้อนี่ อืม เนื้อเหนียวตุ้ยตุ้ยเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว
มื้อนี้กินอยู่ร้าน
ต้องมีรายการต้องมีรายการต้องมีรายการ
เพราะว่าจัดร้านแล้ว อืม กับข้าวพร้อมทุกอย่าง คือเจ็ดโมงเย็นต้อง ทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ เอาแซ่บเพียกก่อน สามสิบกีบก็งามงาม ขอจังนั้นกันเถอะ
กินอยู่หน้าร้านครับผม
เอาอยู่หน้าร้านนี่แหละมันจะเศร้าอยู่ดอกลูกค้ากันนี่มาก <laughs> เพิ่นหูอยู่ว่ายายน้องเปิดเต็มที่ขายได้เต็มที่เจ็ดโมง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทั้งไกลทั้งไกลครับผมมากินน้ำกันนะครับผมแซ่บๆนัวๆครับผม
อืม เอามา อื
ครับเว้ย
ม มื้อนี้เราจะตำหุ่งให้ครกแตกมัน มันมีกำลัง
เห็นเต็มๆเลยครับผม
<laughs> เจ้าเพียงน้ำสดอร่อยถั่ว อืม เนื้อเหนียวตุยตุย ลูกค้ามานั่งกินกับนี่ตะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มื้อนี้เฮ็ดงาน
พอมันจับนะ
เฮ็ดงานไปพร้อมกินไปนำครับผม
จ้า อืม
บ่ฟ้าวแล้วครับผมลูกค้ามันก็มาสวยอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่า
ปกติหากว่า
หัวกะตีห้ากว่า แต่คนก็เริ่มออกแล้ว
จ้า
โอ้ทางโรงงาน
อืม อืม ผักกาดจอง อืม เบิ่งนะ พกดี <laughs> อืม มันต้องสามสิบกีบซะอีก <laughs> อืม มา
โว้จุดจัดจุดจัดจุดจัด
มามามา
มามามา
จ้า <laughs>
คำใหญ่ๆครับว่า
ลูกค้ายังพัน
สามสิบสี่พันหอม
อืม
ขมเลยครับ
อืมว่าพวกดี
โอ้ แต่ขนาดบ่คกดียังขม ปาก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  ขม ขม ขมนัวไหมครับท่านผู้ชมขม เหมือนขมมันไปแล่นเนี่ย ขมนัว โอ้ยเต็มเต็มไปเลย
รถเริ่มลายแล้ว อือหือ
อืม อืม
นำเขา
ข้าวคั่วมันไปล่นอยู่ข้างล่างไป
อืม
โอ้ ว่ะ กินจาดเลย จือ จูเด็กจูเด็กมัน
อืม เอาเสียเสียไปก่อน พวกดี <laughs>
อืม โอ้เผ็ดนะฮะ
อ่ะ อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อาจจะได้ยินเสียงรถตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะครับ อยู่ข้างถนนเลย
ร้านค้าก็ติดถนนเนาะ อืม
แต่มาใส่มือกับมาแตะ
กินสากก็บ่ได้กินไปเบิ่งนาฬิกาไป <laughs> อืม
โอ้เผ็ด ตรงแบบนี้
รถรถเริ่มไหลแล้ว คนเริ่มออกไปงานแล้ว มันบ่เห็นหุง อืม
มาเอามา
มาไงมา
กินข้าวกับหยังแต่เช้า
จุจุ
มา
เป็นแต่แซ่บแต่
มามามา
มาจุเด็กมา
หาคิวพักคิวไปแกงเฮ็ดเผิงข้ามก็ลังออกหลายเนาะ
บ่
มา
คนบ้านแถวนี้เก็บมาให้ลูกสาวข่อยขายเมื่อวานนี่โอ้ย ขนาดที่บ้านนอกเขาออก
มา
เห็ดตับเต่าอยู่เนี่ย
อืม
มันอยากเมื่อคักยังวะ
เห็ดผึ่งท่ามตี
เออ
เห็ดตับเต่าจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือเล่นจะไปหาแกงอยู่ดอก อืม มันขนาดอืม มันเนี่ย มันจิ้มยาก เอามาไว้ไกลๆยังค่อยจิ้มง่าย เบิ่งนะ อืม อืม
อืม
พกดี <laughs>
โห เมื่อกี้
อืม
กินไปพวกนึง ผมครับ
อืม
กินไปพวกนึงผมอย่างขนาดเลย ป๊าด
อืม แล้วอืม แซ่บเวลาแล้วพวกนี้
บ่นี่ครับผมนี่ อืม
อืม
มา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 
อืม เนี่ย <laughs>
ฮะ สมหิวนะครับผม เดี๋ยวเตรียมงานเตรียมการตัว เอาแค่หอมปากหอมคอก่อน ป้าดปากเปิด โอ้ย โอ้
อืม
คักครับผม กินจูย่ำมือเศร้าเนี่ย สดคัก ได้ความใหม่สดสด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ครับอย่าลืม เอ่อหักแพ้กันกะ อย่าลืมนายฮ้อยเผือกกับยีนง นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
โอ้ขม ขมหวาน
จะคมแล้วเนาะ
พกดี
สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีไม่แห้งกันทุกคน รักษาตัวเองครับผมรักษาครอบครัวครับผม
หกโมงครึ่งพอดี ลูกค้ากำลังเตรียมออกมา
ดูแลคนรอบข้างครับสวัสดีครับผมเอากินหากัน
สวัสดีจ้า
โอ้ อ้าว ครับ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  บ๊ายบายทั้งบ้านนะ